ปิ่นแล้วว่า แป๊บนึงแป๊บนึง
มันออกแล้ว
เดี๋ยวว่า มันออกไปเห็นยัง อุ้ยสามร้อยสามสิบดาวด้วยว่ะ
ของจริง งัดตัววีแหละ ตัววี
ดาวเก๋บ่ว่าเป็นหยังของมันคือเบิ่งดาวเลยของกูก็เบิ่งดาวบ่ได้
พี่ ONAMO
ฮัลโหลครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คนดัง
เล่นด้วยนะครับ สักเกม
คนดังวะเนี่ยพี่
ไม่ไม่ไม่ครับผม
พี่ตัวจริงปะเนี่ย
ตัวจริงตัวจริงครับตัวจริงตัวจริงตัวจริง
ผม ผมติดตามพี่อยู่นะ
ครับผมกดเลยครับพี่สักเกม เล่นด้วยกันสักเกมแบกหน่อย
แบบผมเลยนะ
ได้ได้ครับ
โอเคครับ เรียกผมอยากออกช่องพี่อะพี่
ชนะ เราออกเลย
จัดไปพี่
เจ๊ฟาวด Free Fire Idol ด้วยนะครับ ไอ้
ฮะ
Free Fire Idol ครับตอนนี้ผมลงแข่งด้วยอยู่อันดับหกตอนนี้
อ๋อไอรอน
ชื่อ
โหวตโหวตอยู่พี่โหวตอยู่
ขอบคุณครับฝากโหวตให้ผมด้วยนะครับเบอร์หกนะครับ
โหวตสาวแล้วพี่
อ๋อเหรอครับโอ้ยตายละ ONAMO จีครับแปดสี่แปด ONAMO สาวคนไหนพี่ใบเฟิร์นเหรอหรืออะไรที่ พี่อะไรพี่ใบเฟิร์นพี่เม็ดพลอยเหรอสาว
ใครสวยผมกดหมดครับใครสวยผมกดหมด
โอ้โห
พี่ต้องแต่งตัวผู้หญิงแล้วพี่
ไอเราก็บ้าผู้หญิงซะด้วยเดี๋ยวทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย
หน่วยเขาซื้อให้อะไรเขาอะ เออ ผมมีตั้งสามคนยังไงก็ไม่ก็ไม่แพ้
ยิง ยิงหัว
ได้ได้
คนได้ไหมครับสี่คนได้ไหมครับ
ฮะ เมื่อกี้ขอสาม
สี่คน
เฮ้ยขอสี่แล้ว ขึ้นหน้านะครับเนี่ยขึ้นหน้าแล้วเนี่ย
ผมให้ ผมให้พี่สองก็ได้
ตายแล้ว
First blood.
หมอมันหา โอ้ยเหี้ยไอ้เนี่ย คนเลยหมดเลย มันไปโหวตเก่งมาก
เออ
Double kill.
ดาวหนึ่ง
เจ็ดหัว
ดาวสอง พี่
ถ้าพี่
I need nobody.
พี่คนเดียวเหรอ
Let's go again.
ผมให้พี่สองก็ได้อะ
สี่สองได้ได้ได้สี่สองเดี๋ยวพี่หาเพื่อนกัน โอเคไหม สี่สองเหรอ
อยากเจอกูปิ๊กเหรอพี่
กูปิ๊ก
ครับพี่
ได้ได้เดี๋ยวพี่ทักหาดูเดี๋ยวพี่โทรหาไอ้ปิ๊กดู คนดูครับผมสุ่มทีมอยู่ดีๆว่าจะไปแบกแรงเพื่อเอาคอนเทนต์แต่โดนแคนกูมาฟักคือทัก ถอสองสี่เจอกับกูปิ๊กนะครับผมโอเคจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะไปรับชมกันในเกมนะครับท่านผู้ชมนี้ผมก็ไม่ได้มีการเตรียมนะก็คือจริงๆจังๆเลยนะครับผมโอเคเจอในเกมนะฮะ ลองหนึ่ง จะร่วง พันยาก่อนนะคนดู ตอนเนี้ยร่วงไปหนึ่งแล้วมาดิ ร่วงไปสอง
Double kill. Double kill.
เฮ้ย นี่ไงอันอยากลองของกับไอ้ปิ๊กแกคนดู เอออยากลองของกับไอ้ปิ๊กแคนเลยเนี่ยมาฟัก โยกขวา แดง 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 แดง
First blood.
โหเร็วมากคนดูฝั่งตรงข้าม แดง
Double kill.
แดง อุ้ย เกาะหาย กูกูกลัว เกาะหายป่ะ ผมต้องไปเอาเกาะก่อน ลากากู ร่อง
Triple kill.
อุ้ย โดนหัวปะ โดนหัวปะ ไปไหนละไปไหนละไอ้หนุ่มมานี่ดิ โอ้โห เราพลาดได้ไงวะ วัดเฮ้ย อันนี้มันโหดว่ะ สวยปิ๊ก
First blood.
ไม่ฝั่งไอ้ปิ๊กหมดเลยเลย มันได้ฝั่งน้องหมดเลยคนดู แดง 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 มาดิหลาน เฮ้ย เฮ้ย เกิน ให้เม็ดเดียวเลยเฮ้ยเหลือพี่คนเดียวคนดู เฮ้ย เฮ้ย ชิบหายแล้ว เฮ้ย ปิ๊กมันเอาจริงว่ะ
Double kill.
เฮ้ย นี่กูปิ๊กมือถือนะท่านผู้ชม แชมป์ เฮ้ย
Triple kill.
นี่ไง นี่ไง ไอ้ปิ๊กมันจัดให้งามๆ มาว่ะคอนโดวินที่สาม ลองหนึ่ง
First blood.
แดง แดง ลงไปสอง
Double kill.
ลงไปสามแน่ๆแหละไอ้หนุ่ม อุ้ยปล่อยชุบไปปิ๊ก <laughs> ร่วงสามแปดตัว พระเจ้าช่วย อุ้ย
Double kill.
เฮ้ย กูกูกลัว แดง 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 เฮ้ย
Double kill. Triple kill.
แดง
Ace.
เฮ้ย พี่อย่างเวอร์ <laughs> มาว่ะ มาว่ะ พี่โดน แดง อุ้ยนัวมากคนดู นัวมากคนดู อุ้ยโดนได้ไงอ่ะ อุ้ยโดน
First blood.
โดนได้ไงวะคนดู อุ้ยโดนได้ไงวะคนดู
Double kill.
ดาว หมด
Ace!
ว้าวอ่ะ <laughs> อย่างเอาเลยจาน โอ้ยกูปิกเอาไปหนึ่ง
First blood.
ลองอีกหนึ่ง ลองอีกหนึ่งแน่ๆลองอีกหนึ่ง ลองอีกหนึ่ง ลองอีกหนึ่งลองอีกหนึ่ง อุ้ยตัวแตกบิ๊กบิ๊กบิ๊กตัวแตกบิ๊ก บิ๊กไปไหน เฮ้ยไปไหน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  ชุบหน่อยเพื่อนชุบหน่อยเพื่อน โอเค ไปอัดตัวเขาท่านผู้ชมเมื่อกี้ต้องปล่อยชุบนะครับ ปิกไล่ไล่ปิกไล่ไล่ปิกไล่ละโอ้โห ปิกไล่จัดอะ
Double kill.
ไหนวะโอ้
Triple kill.
ย หมดแล้วแก๊งมาฟักเนี่ย วินสุดท้ายท่านผู้ชม เราปิดตะกอร์เจ็ดหนึ่งเลย เฮ้ยโดนได้ไงอ่ะ เกินไปคนดูฉันเนี่ย
First blood.
อุ้ยปิกเอาจัด แล้วสองคนนะท่านผู้ชม แล้วสองคนเดี๋ยวสองคนเดี๋ยวสองคน เดี๋ยวสองคนฮะ ล่วง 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 ล่วงหรือไม่
Double kill.
ล่วงหรือไม่ ล่วง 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 ล่วงแดง แดง
Triple kill.
เรียบร้อย เจ็ดหนึ่งเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ reaction เขาโดนเรายิงไปเจ็ดหนึ่งเขารู้สึกไง โอเคท่านผู้ชมตอนนี้ Free Fire Idol เนี่ยก็เปิดโหวตไปที่เรียบร้อยนะครับ วันนี้ก็เป็นวันแรกนะครับ วันที่สิบนะครับ พี่ ONAMO ก็ได้ลงแข่งขัน รายการนี้ด้วยนะครับ ก็คือ Free Fire Idol ซีซั่นที่สองนะ เอฟ ซี พี่ ONAMO เนี่ยมองว่าพี่ ONAMO เป็นไอดอลให้เด็กๆได้หลายๆอย่างนะครับ ไม่ว่าดันแรงไฮไลท์แกงคนหลายๆต่างๆนานาที่ติดตามผลงานผมมาตลอดหลายๆ ปีก็อยากสนับสนุนผมอยากโหวตร่วมโหวตผมโหวตง่ายๆท่านผู้ชมหลายๆคนอาจจะ ไม่รู้ว่าโหวตยังไงนะครับผมก็จะบอกนะครับ ขั้นตอนแรกนะท่านผู้ชมทำกิจกรรมนี้ก่อนนะครับ เข้ามาทำกิจกรรมรับโทเค็นกันก่อนนะครับ นี่เลยเล่นตามที่เขากำหนดรับได้ทุกๆวันมีกิจกรรมมากมายเลยนะท่านผู้ชม เสร็จแล้วนะครับผมมาตรงนี้นะครับไอดอลทั้งหมดนะ มุมด้านซ้ายแล้วก็กดโหวตนะครับ เลขพี่โอก็คือ แปดสี่แปดนะท่านผู้ชมแปดสี่แปดนะท่านผู้ชมกดแล้วก็กดค้นหาได้เลย มันก็จะขึ้นหน้าพี่ ONAMO นะครับก็กดโหวตตรงนี้เลยนะครับพี่โอมีสอง สองคะแนนพี่โอก็กดยืนยันอ่าทีนี้โหวตสำเร็จนะครับก็ฝากท่านผู้ชมด้วยโหวตให้พี่ ONAMO ด้วยนะครับบ๊ายบาย